เย้เย้เย้แมลงสาบโดนจับได้แล้ว
ปูนปูน กัปตันทีมดับเพลิงปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปูมาแล้วเหรอปูปูแมลงสาบในห้องครัวไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
ปูมาแล้วเหรอ
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องกลัวครับกัปตันทีมดับเพลิงปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน ผมขอเช็คก่อนนะพวกมันซ่องสุมกำลังจุดไหนเครื่องสแกนเนอร์ทำงาน ฮะ เยอะขนาดนี้เชียว แมลงสาบข้างในจงฟังพวกแกโดนล้อมไม่หมดแล้วรีบออกไปเดี๋ยวนี้ปูนปูน พวกมันไม่ฟังเลย บ้านแมลงสาบเหนียวหนึบ ขอแค่พวกมันไต่เข้าไปก็จะติดหนึบตลอดกาลปูนปูน
ว้าวสำเร็จแล้ว
ไม่จริงมั้งแมลงสาบเก่งเกินไปแล้ว
บ้านแมลงสาบดักไม่อยู่คงใช้กำลังไล่พวกมันแล้วล่ะ เด็กๆทั้งหลายถอยห่างจากห้องครัวด่วน ปูปูเป่าสุดแรง ว้า หมดแรงแล้วปูนปูน
อ๋อ แมลงสาบเจอคุกกี้แล้วมิน่าล่ะพวกมันถึงไม่ยอมออกไปจากห้องครัว
นั่นสิเพราะอะไรแมลงสาบถึงชอบบินเข้าห้องครัวนะปูนปูน ว้าวในห้องครัวมีเศษคุกกี้เต็มพื้นเลย
อ๋อ ฉันขอโทษนะทุกคนที่ฉันแอบหยิบคุกกี้ไปกินทำให้แมลงสาบบุกครัว
แบบนี้นี่เองตอนนี้รีบกำจัดแมลงสาบในห้องครัวก่อนเถอะอ้อฉันคิดวิธีหนึ่งออกแล้ว
ฮะจริงหรือเปล่า
แต่ว่าทุกคนต้องร่วมมือกันนะ รถดับเพลิงบาร์บีคิวปูนปูนเชิญแมลงสาบเลยฮะ ตรงนี้มีของที่พวกแกชอบกินนะปูนปูน
เย้เย้เย้แมลงสาบโดนจับได้แล้ว
ปูนปูน
ในที่สุดก็ต้องบอกลาแมลงสาบสักที
โชคดีมีปูปู่ช่วย เราถึงไล่แมลงสาบได้สำเร็จ
ขอบคุณนะปูปู
ขอบคุณนะปูปู
ฮ่าฮ่าเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ปูนปูน
คุณครูแซนดี้แล้วเรายังกินคุกกี้ต่อได้ไหมฮะ
เมื่อกี้เราให้ความร่วมมือดีมาก ควรได้รับรางวัล งั้นเราก็มาอบคุกกี้นมกันเถอะนะ
ว้าวเจ๋งไปเลยฉันจะกินหลายๆชิ้นเลย
นะ แคนดี้ ถ้านายกินหกเลอะเทอะแมลงสาบจะมาอีกนะ
คราวนี้ฉันจะกินคำเดียวหมดชิ้นก็ไม่หล่นพื้นแล้ว <laughs>